อ่ะสรุปประเด็นนิดนึง
ผู้หญิงมาเล่น เอ็ม วี ให้นักร้อง ขยับมาเป็นแฟนคลับ ขยับสถานะไปเป็นชู้ อยู่แบบโลกสองใบ เอ้า ตัวจริงดันจับได้ นักร้องจึงเลือกเมีย เมียฟ้องมือที่สามละสิทีนี้สู้กันแหลก
อืม
เมียชนะจ้ะ ชู้รักเดือดจัดเปลี่ยนมาเป็นซาแซง เมื่อฉันไม่มีความสุข เธอก็อยากมีความสุข หัวเมียเห็นรักกันหวานฉ่ำ ความลับเริ่มลงรอย ซาแซงไม่พอใจ คุกคามราวี จนต้องขึ้นลงขึ้นศาลไกลเกลี่ยกันวุ่นตกลงชู้ห้ามระราน แต่ชู้ไม่ยอมใครจะแคร์ถึงแม้ศาลจะสั่งแล้วร้าวฉานคือคำตอบ นายพลพ่อที่แสนดีบอกฟันฟรีไม่มีในโลก
อืม
เริ่มขู่ศิลปินพร้อมจะยัดคดี นักร้องพร้อมเปิดหน้าท้าชนพ่อซาแซงไปติดตามได้ในโหนกระแส ข้อความนี้จากอีซ้อขยี้ข่าวครับ ขอบคุณครับพี่หนุ่มโพสต์ว่าไงรู้ไหมหลายคนถามว่าพี่หน่วงอ่ะสงสัยอ่ะคงจะแอบทำการบ้านอยู่ใช่ไหมเขาน่าจะรู้แล้วแหละ
ครับ
พี่หนุ่มบอกว่าผมรู้มาสองปีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะในสำนวนคดีความเพิ่งเป็นคดีความเพิ่งจับชู้ได้แล้วมีการเห็นมีหลักฐานในคดีความนี่นะฮะไม่ถึงสิบปีนะฮะสองปีนะฮะแต่ที่อาจารย์บอกว่าตามลาวีมาเนี่ยสิบปีคืออะไร
ครับ เออ